วัดพระแก้วเป็นโบราณสถานที่ตั้งอยู่ในเขตกำแพงเมืองกำแพงเพชรหรืออยู่ในเขตเมืองเป็นวัดของพระสงฆ์ฝ่ายคามวาสีสิ่งก่อสร้างภายในวัดเรียงเป็นแนวยาวตามแกนตะวันออกตะวันตก ภายในวัดมีสถานที่สำคัญเช่นเจดีย์ประธานขนาดใหญ่ที่มีสิงห์ล้อมรอบฐาน วิหารที่ประดิษฐานพระพุทธรูปปูนปั้น3องค์โดย2องค์เป็นพระพุทธรูปนั่งคู่กันส่วนอีกองค์ที่อยู่ถัดออกมาด้านหน้าเป็นพระพุทธรูปนอนหรือพระพุทธรูปในอิริยาบถไสยาสน์หันพระเศียรไปทางทิศใต้หันพระพักตร์มาทางทิศตะวันออกซึ่งเป็นด้านหน้าของวิหาร นอกจากนี้ยังมีเจดีย์ทรงระฆังที่มีฐานเป็นรูปช้างปูนปั้นช่วยกันแบกอยู่โดยรอบอีกด้วย กรุงศรีร่วมอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย